หลุมขนาดพอเหมาะที่จะสามารถวางต้นกล้าลงไปได้
แต่นี่ราก รากเจาะลงได้แล้ว
เขาขุดร่องล้อมรอบต้นไม้ที่เขาปลูกอีกรอบเพื่อปลูกหญ้าแฝก ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะทำสำเร็จ
ช้าๆท่านบอกให้เริ่มเดี๋ยวนี้ล่ะ แล้วค่อยให้เดินไปทีละก้าวช้าๆไปเรื่อย ไม่ต้องรีบร้อนใครจะไม่ยอมรับเขาจะไม่เข้าใจช่างเขาทำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เคล็ดลับอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือการห่มดิน
พระองค์ท่านตรัสบอกว่าเราทำการเกษตรกันผิดธรรมชาติบ้านเรานะ เราผิดกันตั้งแต่เริ่มปอกเปลือกเปลือยดินอย่างเนี้ยพอใบไม้ ตกมา หรือเราก็กวาดเอาเผาทิ้ง เราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็เผาฟางทิ้งอย่างเงี้ยดินมันก็จะเปลือยหมดเนี่ยข้อที่หนึ่งเราผิด เราปอกเปลือกเปลือยดินอันที่สองเราเอาสารพิษใส่ลงไปสารพิษที่เรารู้ๆกันในภาคการเกษตรที่อันตรายอันดับหนึ่งเลยเราเป็นอันตรายต่อเนื่องนานที่สุดก็คือปุ๋ยเคมีเพราะมันสะสมนาน เร็ววันหนึ่งอะลากลงเป็นนิ้วเลยนะ
ฟางคือผ้าห่มของดินช่วยให้ดินได้รับความอบอุ่น จากนั้นโรยด้วยปุ๋ยคอกและปุ๋ยน้ำชีวภาพลงไปอีกครั้ง ดินก็จะได้รับอาหารบำรุงดิน
เราทำเอง
ดินที่แข็งเหมือนหินก็จะร่วนขึ้น กลับมาเป็นดินที่มีชีวิตอีกครั้ง และพร้อมที่จะสร้างความมั่งคั่งใหม่ให้กับเกษตรกรไทย